สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง เอ อี ซี ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ประธานและผู้ก่อตั้งศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำประกอบพิธีตั้งศาลพระพรหมศาลตายายสินแสธีรพัฒน์เตชะชัยพัฒน์หรืออาจารย์ใหญ่ประธานและผู้ก่อตั้งศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำเดินทางไปที่จังหวัดตากประกอบพิธีตั้งศาลพระพรหมศาลตายายให้กับดร.ทวิชากรหลวงวงศ์ครูพีโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยชนะสงครามเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับแปด หมู่เก้า ตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากได้ฤกษ์ตั้งศาลพระพรหมศาลตายายเสริมสิริมงคลถือเป็นการแสดงมุทิตาจิตแสดงความเคารพแก่พระภูมิเทวดาหรือพระภูมิเจ้าที่หรือผู้ที่เคยเป็นเจ้าของอาศัยมาอยู่แต่ก่อนเพราะท่านเหล่านั้นสามารถให้คุณให้โทษแก่เราและครอบครัวได้อย่างมากศาลพระภูมิเป็นสถานที่ของเทพารักษ์ที่คอยคุ้มครองบ้านเรือนมักมีลักษณะเป็นบ้านหรือวิหารหลังเล็กเสาพระภูมิยังมีเพียงเสาเดียวเนื่องจากพระภูมิมีสถานะเป็นภูมิเทวาหรือเทพที่มาอาศัยอยู่บนพื้นดินมนุษย์ศาลเจ้าที่หรือศาลตายายคือศาสนะหรือสถานที่ของเจ้าของพื้นที่เดิมซึ่งเคยอยู่อาศัยมาก่อนโดยการตั้งศาลเจ้าที่นั้นเป็นการอัญเชิญเจ้าที่เดิมเพื่อให้มาช่วยดูแลคุ้มครองและปกปักรักษาบ้านของเราต่อไปมักนิยมสร้างเป็นเรือนไทยจำลองที่มีสี่หรือหกเสาเนื่องจากมีลำดับสถานภาพต่ำกว่าศาลพระภูมิโดยมีญาติพี่น้องและหลานๆมาร่วมพิธีไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่และศาลตายายเพื่อความเป็นสิริมงคล
เทียบระทับสู่ณองค์การสถานพิธีการณการรับบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ด้วยอัญชระยะอัคชรยีเอหิเอหิมะมะมามา ลูกยายเหนียวแล้วอยู่ที่นั่งอยู่ที่นั่งเดี๋ยวผมจะได้บอกกล่าวไว้นะครับ เป็นการกราบขอขมาลาภัยสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เรากระทำผิดบ้างพลั้งบ้างนะครับ ขาดบ้างเกินบ้างนะครับ ก็ขอให้เทพเทวดาได้รับรู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอาราธนาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาให้บอกให้คุยให้พูดก็จะให้พูดตามนะครับ ปู่วิมาน
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง เอ ซี ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน